ท่านผู้ชมดูระดับน้ำนะคะ โค้งหัวแหลมที่เคยถ่ายให้ชมน้ำอยู่ระดับนี้นะคะ เห็นเลขแดงๆไหมเลขแดงๆจะเป็นปี ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บนหกสิบห้า แล้วก็ขีดแดงสุดด้านบนจะเป็นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะคะนี่น้ำอยู่ระดับนี้วันนี้วันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ น้ำอยู่ระดับนี้ค่ะ กั้นคัน กั้นคันไว้แต่น้ำยังไม่ถึงนะคะ โค้งหัวแหลมตำบลท่าวาสุกี